กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว คนรักของชาวราศีพฤษภธาตุดินนั้นเขาหรือเธอเขาหรือเธอเป็นใครเขาก็คือคนอยู่ใกล้แหล่งน้ำชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลได้ดีนอกถิ่นเกิด นะ เป็นบุคคลที่ทำงานเก่าแก่งานหนักงานเหนื่อยงานนี้ทำมายาวนานเป็นคนที่มีพลังล้นเหลือในการทำงานเก่าๆมีพลังในการทำงานเก่าสู้จนหยดสุดท้ายนะก็ได้ ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ณแห่งหนตำบลไกลใกล้แหล่งน้ำณสถานที่ท่องเที่ยวนะ สถานที่ท่องเที่ยวหรูหราณตำบลอีกถิ่นที่หนึ่งนะเป็นคนที่ได้ดีนอกถิ่นเกิดก็มีความร่าเริงสดใสเป็นคนสวยคนหล่อนะแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมใช้ชีวิตในแต่ละวันที่ผ่านไปก็บุรุษ หนุ่มเจ้าสำราญนะหรือเป็นสตรีผู้มีความร่าเริงสดใส ใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยการมีความสุขรื่นเริงนะแหล่งท่องเที่ยวสถานที่ผู้คนสัญจรไปมางานผับงานบาร์ เป็นดาราศิลปินนะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมั่นคงนะมีความ เป็นผู้ ได้ดีนอกถิ่นเกิดนะ The Chariot The Emperor นะ ก็ เป็นบุคคลที่มาเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารปุตตะ นะรักเด็กนะ คนที่รักเด็ก เป็นคนที่มีความมั่นคงทางฐานะ การเงิน ก็มาพร้อมกันแหละนะ พี่ก็มา น้องก็มีอยู่แล้วน้องนี่ก็เป็นคนอยู่ใกล้แหล่งน้ำ พับรักหน่อยนะคนน้องเนี่ย ได้ดีนอกถิ่นเกิดเลือดลมแข็งขันขยันมาพร้อมกันเลยค่ะคู่ของชาวพฤษภ พี่ก็มาน้องก็มี เป็นปัตตนิ คนรักคู่ครองฝ่ายตรงข้ามหุ้นส่วน เลือกใครล่ะก็เลือกคนที่มีเงินมากกว่า ใครที่มีฐานะการเงินมั่นคงเป็นเศรษฐี ก็ ทำให้ชีวิต สบายในแต่ละวันที่ผ่านไป โอ้เขาเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับโชคชะตานะเพศตรงข้ามของชาวราศีพฤษภเนี่ยดาวอังคารไปอยู่ในเรือนของ อรินะเป็นนักต่อสู้ นะตนเองนั้นก็ได้ มรดกตกทอดเป็นของเก่าแก่นะก็ได้คู่ เป็นพ่อไม้ลูกติดนะสุภะนะ ก็ได้คู่มีตำหนิ ได้ลาภผล นะได้อย่างเสียอย่าง โอ้เขาเป็นคนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลมีลูกติดนะก็เลือกคนที่มีลูกติดมานะเพราะการเงินดีค่ะ วัดเขาทำอะไรเขาก็มีธุรกิจส่วนตัวของตนเองเป็นเจ้าของกิจการนะขยายผลงานออกไปนะก็มีการเงินที่มั่นคงนะตอนนี้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีแล้วนะ มีธุรกิจการงานใหญ่โตทำงานหนักงานเหนื่อยทำอยู่ณหลังแห่งหนตำบลไกลโพ้นเงียบเชียบวังเวงวิเวกวิเวโอนะเพศตรงข้ามคนนี้ คนเงียบค่ะหน้าตาเครียดเป็นปัตตนิเพศตรงข้าม ที่มาเป็น อุปสรรคปัญหาของชาวราศี พฤษภเนาะเพราะว่าเขามีกรรมเก่าเนาะ มีกรรมเก่าเรื่องอะไร เป็นเจ้ากรรมนายเวรกันนะบุญกรรมไม่สัมพันธ์กัน นะ เขาทำอะไร เขาคนนี้ ก็เป็นคนอยู่อีกแห่งหนตำบลไกลโพ้นนะมีกรรมเก่านะคะ เครียดวิตก หาหนทางในเรื่อง ของบ้านที่อยู่อาศัยนะไปอยู่สถานที่เงียบๆนะ ไปอยู่ณสถานที่วังเวงเจ้าที่นี่ก็แรง มีกรรมเก่าค่ะก็ได้ ใช้กรรมเก่ากันไป นะ บุญกรรมไม่สัมพันธ์กันนะ ก็เป็นเพียงบริวารที่มาพบเจอกัน ร่วมงานบุญงานกุศลงานสุขภาพงานแคล่วคล่องว่องไวงานที่กระฉับกระเฉงแคล่วคล่องมาร่วมงานกันนะ เขานี่ก็คือ คนที่มีปัญหาในเรื่องของ การเงินนะการเงินรายได้ แล้วก็ การติดต่อค้าขายเป็นคนไม่ค่อยพูดนะ แล้วก็มีหลักแหล่งที่อยู่อาศัยก็ไม่มีนะมีอุปสรรคปัญหา นะในทั้งเรื่องคู่นะก็ เขาก็มีปัญหาก็ไปพบกับคนที่ไม่จริงใจ นะ เป็นคนวิตกกังวลค่ะคิดเครียดนะ ใช้กรรมเก่าค่ะ Where เขามาจากไหน เขาเป็นคนแห่งหนตำบลใดเขาก็เป็นคนโสดอิสระนะเป็นคนสวยคนหล่อ เป็นดาราศิลปิน อยู่ในสถานที่ท่องเที่ยว ชอบเที่ยวกินดื่มสังสรรค์หันษาผับบาร์นะ สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเขาอยู่ในสถานที่ผู้คนสัญจรไปมาแหล่งท่องเที่ยวนะไปอยู่ในสถานที่ไกลโพ้นนะคะเขาไม่เจอหรอกค่ะ ชอบเก็บตัวนะ เขาทำอะไรเขาก็ชอบเงียบนะสันโดษ แล้วก็เขามาจากไหนเขาก็อยู่ณสถานที่ที่ไกลจากผู้คน ก็ เกี่ยวข้องกับเพศตรงข้าม เกี่ยวกับบริวารก็ณสถานที่เงียบวังเวงวิเวกวิเวโหนะพึ่งพาตนเองก็ยังทำงานเก่างานหนักงานเหนื่อยนะไม่ทำงานอะไร เป็นคนพึ่งพาตนเองนะคะใช้ชีวิตณต่างแดนต่างที่ต่างถิ่นค่ะงานเก่ามีพลังกับการงานเก่าที่สู้จนหยดสุดท้ายเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้าม ก็ณสถานที่นั้นก็ที่เหมาะกับเขาก็ได้คู่ที่มีวัยวุฒิมากกว่า นะ มีเกณฑ์ก็ไปพบกับ คนณสถานที่เงียบวังเวงวิเวกวิเวโหก็ได้พบคู่ ที่ยังต้องเหน็ดเหนื่อยพยายามต่อไปนะพยายามต่อไปก็เหนื่อย ไปพบกับเพศตรงข้ามที่ มีบุตรหลานบริวารมีลูกติดมาด้วย การตัดสินใจครั้งสำคัญนี้ก็ เขาก็มุ่งไปที่การงานโสดอิสระต่อไปพยายามแล้วก็เหนื่อยนะก็ไปพบกับเพศตรงข้ามที่ไม่จริงใจนะ มาปะปน กับเขานะณหลักแหล่งที่เขา อยู่อาศัยทำมาหากิน นะไปเจอคนที่ไม่จริงใจค่ะเพศตรงข้ามนี้ไม่จริงใจนะ ก็ เว้นเขาหรือเธอจะมาเมื่อไหร่ นะ soulmate ของพฤษภเนี่ยเขาก็ ทำแต่งานไงเหนียวแน่นเลยงานเนี้ยงานหนักงานใหญ่ ตัวเขาเนี่ย ทำงานเก่าแก่มายาวนานนะขยันในการงานค่ะงานเก่างานเดิมค่ะสู้สุดใจเลยค่ะ แต่ในเรื่องของความรัก เมื่อไรที่เกิดขึ้นนะเขาก็ ไม่สมหวังก็ขอติดจากพัดพรากก็เหลือเป็นเพียงแต่ชาวสงฆ์ นะเป็นคนโสดนะ สันโดษอยู่ณ ดินแดนอันไกล จากผู้คน เป็นคนชอบเพ้อฝันนะ หญิงชายในฝันไม่มีหรอกนะ เขาก็พบแล้วมีใครคนหนึ่ง ที่เป็นบริวารที่น่ารัก นะเป็นเพื่อนสนิท ที่เขาเนี่ย ยังผูกพันฝังใจอยู่ เป็นความรัก ที่ต้องพัดพรากจากกันไปนะเพราะว่า คิดเครียดวิตกกังวลมากนะในเรื่องของการที่จะมีคู่หาคนเลิศเลอ perfect ก็มโนอยู่ในโลกความฝันต่อไปนะ เมื่อไหร่เขาจะมาเมื่อไหร่นะเขาก็อยู่ในโลกของความฝันนะ ไม่มาแล้วนะ อยู่นะสถานที่ ไกลจากผู้คน ฝังใจกับอดีตนะหน้าตาก็เครียดเพิ่มขึ้นไปอีก หาคนในฝันนะคะเมื่อไม่พบแล้วก็ อยู่ เป็นโสดนะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเลือกที่จะมีคู่ยากต่อไปนะ หาแต่คนในฝัน เว้นไว้ เขาหรือเธอจะมาทำไม เขาเป็นคนที่มีความมั่นคงทางการเงินรายได้แล้วนะ คนที่รักเข้ามาให้เลือกของชาวพฤษภนะ The Lover เลือกคนที่การเงินดีนะคะ The Lover กระดุมพระการเงินนะ ก็ได้คู่เป็นชาว ต่างชาตินะคะมีเกณฑ์เป็น ผู้ใหญ่เป็นชาวยุโรปค่ะ นี่ก็ มีรักเข้ามาให้เลือกชาวพฤษภก็เลือกคนที่หน้าตาเครียดทั้งนั้นเลยนะทั้งพี่และน้องมาเจอกันนะก็เลือกคนพี่ที่ให้กระดุมพระการเงินสบาย ก็มีอรินะ คือการมีเจ้าของ มีอุปสรรคปัญหารักพี่เสียดายน้อง พอคนผู้คนน้องนี่นะปัตตนิ The Chariot ปัตตนิ The Emperor นี่นะ ไปเลือกคู่ที่มาให้ ความสุขสะดวกสบายใช้ชีวิตไร้สาระไปวันๆนะไม่เติบโตเป็นผู้ใหญ่เติบโตไม่ได้อะไรเพราะว่าไปเจอ คนที่มาให้การเงินรายได้นะแต่ละคนนี่หน้าตาแค่เครียดนะ ก็ไปพบคู่ก็เลือกคู่ที่มาใช้ชีวิตนอกถิ่นเกิดนะ ไปเจอ คนที่มีประสบการณ์ความรักนะผ่านการมีคู่มาแล้ว ก็ มีความสุขในแต่ละวันด้วยการไม่ต้องทำอะไรมากมายเพราะว่ามีการเงินดีอยู่แล้วมั่นคงนะคะ แต่ ก็ไปคิดเครียดวิตกกังวล นะถ้าจะเริ่มต้นใหม่ก็ยัง วนเวียนและเวียนวนอยู่กับ The Chariot นะ คนที่พลัดพรากห่างไกลเนี่ย ไปเจอคนที่อาภัพรักนะคนอาภัพรักนี่ก็อาภัพในเรื่องการเงินนะกระดุมพระ ปาฏิหาริย์ไม่ปรากฏนะ ปรารถนาว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ปรากฏจะได้เริ่มต้นพบรักกับคนไม่คาดฝันเนี่ย นะ เลือกพี่นะว่าพี่ให้การเงิน แล้วก็ได้มีคู่นะ สมรักสมรส30 ตุลาคมเนี่ย แต่ก็ยังคิดวิตกกังวลกับคนรักอีกฝ่ายหนึ่งนะ The Chariot ผู้อาภัพรักเนี่ย ผู้อาภัพรักนี่นะเขาก็ยังเป็นชาวสองอยู่นะ เหน็ดเหนื่อยในการหาการเงินเพื่อชีวิตที่สุขสะดวกสบาย เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนนะบ้านก็ยังไม่มี นะ บ้านรถ ยศศักดิ์ตำแหน่งนี่ก็เพิ่งจะเริ่มต้นนะก็หวังว่าปาฏิหาริย์จะปรากฏนะ ก็หวังว่างานออนไลน์ของเขานี่นะ จะรุ่งเรืองนะ ก็ ชาวพฤษภก็ให้กำลังใจกับคนไกลนะ อาภัพรักนะคะ The Chariot ปัตตนิ The Chariot วินาศนะได้พี่ก็เสียดายน้อง มาเกี่ยวข้องกับอริอุปสรรคปัญหา ก็คือรักพี่เสียดายน้องก็เลือกพี่ที่การเงินดี คนพี่นี่ก็สนับสนุนเสื้อผ้าหน้าผมเครื่องสำอางแต่งตัว โยเย้านะมีเสน่ห์นะ คนรักนี่ก็ชอบ บริหารจัดการตนเองนี่ก็ได้ คู่ที่ผูกพันกัน นะ แต่ก็ยังวิตกกังวลนะกินไม่ได้นอนไม่หลับตนเองก็น่าเครียดแก่ขึ้นเยอะ ก็ยังทำตัวร่าเริงสดใส เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะก็บริหารจัดการต่อไป กับ The Chariot นะคู่ทางไกล กับ The Chariot คู่คนใกล้ นะ18 ตุลาคมนะก็ ยังผูกพันกับคนเก่าคนใหม่ต่อไป ยังเป็นชาวสองนะ สื่อโซเชียลมีเดียออนไลน์ นะ คำแนะนำนะคะฟรานไซแอนนั่งรับสายลมแสงแดดนะคะอยู่กับ แวดล้อมด้วยธรรมชาติเย็นใจค่ะ Humility เข้าใจตนเองก่อนนะ ก่อนที่จะเข้าใจคนอื่น เข้าใจเพื่อนมนุษย์นะคะ อันนี้เข้าใจตนเองแล้วนะ ว่าตนเองนะ ราหูทับลักษณ์นะ การกระทำของตนเอง นะ ก็เกี่ยวข้องกับความรักนะ รักซ้อน ราหูมาทับลัคนา ราหูในเรือนสุขตนเอง และตนเองก็ไปเกี่ยวข้องกับมรณะ การที่จะได้อะไรมานี้มันคือกรรมเก่าด้วยนะมรณะ มรดก ไม่สมหวังกับการมีคู่นะ ก็ได้ลาภใหญ่ ยอมรับลาภที่ได้มานั้นนะ ยอมรับ ตัวตนของตนเอง รู้อะไรไม่เท่าเรายอมรับตัวตน ที่ตนเองเป็นนะคะCharity มีจิตใจดีมีเมตตานะคะ แบ่งปันออกไปค่ะ ใจบุญสุนทานนะคะ เมื่อเราได้มีโอกาสได้เลือกคู่เราก็เลือกคู่ที่สนับสนุนการเงินรายได้ ความมั่นคงทำให้ชีวิตสุขสะดวกสบาย จิตใจเพื่อแผ่เมตตาไปถึงคนไกลนะคนน้องนะที่เราไม่ได้เลือกนะเขาอาภัพรัก นะคนอาภัพค่ะ ยังดิ้นรนต่อสู้เพื่อความมั่นคงของชีวิต นอกถิ่นเกิดนะคะ พี่น้องมาพร้อมกันเลย รัก ออนไลน์ต่อไปนะกับคนที่ไม่ได้เลือกนะ เลือกพี่ค่ะไม่ได้เลือกน้อง ก็ยังติดต่อกันผ่านลอยไปในสายลมนะออนไลน์ค่ะ